พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเรา สองหมอขอลงทุนจากเพจสองหมอขอลงทุนนะครับ วันนี้เราก็จะมาในซีรี่ส์ที่ชื่อว่า MACD สามนาทีรู้เรื่องนะครับ โดยจะนำเอาสินทรัพย์ต่างๆนะครับ มาฝึกฝนกันนะครับอันนี้สินทรัพย์คูๆที่เราจะไปดูกันนี่เป็นตัวไหนไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เอา IOST แล้วกันนะครับอ่าเลือก Exchange ที่นานๆหน่อยนะครับ เลือกเป็น Binance นะครับ จะได้มีข้อมูลเยอะ IOST ยู เอส ดี ที ของ Binance นะครับ คลิกดูเลยนะครับอ้าวเลือกเป็น Time Frame Month ก่อนนะครับ ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ โอ้ Time Frame Month นี่เพราะว่า ยังดูไม่ได้นะครับ เห็นแท่ง Histogram อยู่แค่แท่งเดียวนะครับ ยัง Data ยังไม่เพียงพอที่จะวิเคราะห์นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดู Time Frame Week กันต่อเลยนะครับผม Time Frame Week นะครับ โอ้ Time Frame Week นี่เดี๋ยวเราลูดใช้มือลูดๆได้นะครับลูดดูด้านข้างเนี่ยเพื่อจะให้ชัดเจนนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ Time Frame Week นี่พบว่าตัว MACD นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัด เส้น สีแดงขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็มาตัดลงอีกรอบหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับผมยังเป็นสัญญาณขาลงอยู่นะครับผมนะ แต่ว่าเป็นสัญญาณขาลงที่เริ่มจะ ดูแนวโน้มดีขึ้นนะครับ จากตัวแท่งฮิสโตแกรมนะครับที่ ความสูงของตัวแท่งฮิสโตแกรมในแดนลบเนี่ย ลดลงเรื่อยๆนะครับ ความเข้มของตัวแท่งฮิสโตแกรมนี่ก็ความเข้มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวเส้น MACD เนี่ยเริ่มมีสัญญาณ curve โค้งขึ้นนิดนึงนะครับผม เพื่อจะพยายามตัด Signal Line เส้นสีแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็สรุปว่า Time Frame Week นี่ก็ยังอยู่ใน แดนลบนะครับ แดน correction อยู่นะครับ มีการปรับฐานอยู่นะครับ ยังเป็นสัญญาณขาลงอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดู Time Frame Day ภาพย่อยกันเลยครับสำหรับ IOST นะครับ โอ้ IOST นี่ สัญญาณ Time Frame Day นะครับ ภาพย่อยเนี่ยพบว่า มีการตัดขึ้นนะครับของ MACD นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดงขึ้นแล้วนะครับ ตัวแท่ง histogram เนี่ย ก็เขียวนะครับนะแต่ว่ามีความเขียวที่ลดลงแล้วก็ความสูงของแท่งค่อนข้างลดลงนะครับ แล้วก็ตัวเส้น MACD เนี่ยเริ่ม curve โค้งนะครับ อาจจะตัดเส้นสีแดง Signal Line ลงหรือเปล่านะครับ เนี่ยอย่างนี้ ก็แปลผลว่า Time Frame Day ของเหรียญ IOST เนี่ย เป็น สัญญาณขาขึ้นอยู่ แต่เป็นสัญญาณขาขึ้นที่มีแนวโน้ม ที่ไม่ค่อยดีนะครับโมเมนตัมเนี่ย เริ่ม ลดลงนะครับผม อาจจะมีการกลับตัวเป็นขาลงได้ไม่ช้านะครับ ถ้าโมเมนตัมยังเป็นเช่นนี้อยู่นะครับเพราะว่าตัวสินทรัพย์ ที่เป็นเหรียญดิจิตอลพวกนี้เนี่ย สินทรัพย์พวกนี้ไม่ได้มีพื้นฐานไม่มีใน asset back เหมือนหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวราคาหรือว่า ตัว กราฟเนี่ยก็จะวิ่งไป ตามเม็ดเงินนะครับที่อัดเข้าไปในระบบนะครับหรือสภาพคล่องที่อัดเข้าไปในระบบนะครับ ถ้าสภาพคล่องหายเมื่อไหร่จิตวิทยาตลาด หายเมื่อไหร่นะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาร่วงได้นะครับผมนะอย่างนี้จิตวิทยาจิตวิทยาตลาดก็บ่งชี้ว่า เป็นขาขึ้นที่ เริ่มอ่อนแรงแล้วนะครับท่านใดเทรดอยู่ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับสำหรับเหรียญ IOST นะครับอย่างที่ว่าเน้นย้ำนะครับว่าการมี วินัยที่ดีนะครับมี mindset ที่ดีแล้วก็การบริหารจัดการพอร์ตที่ดีนะครับ จะทำให้ท่านอยู่รอดได้นะครับ การเข้าออก แนะนำให้เข้าออก ตาม indicator ที่ใช้และ time frame ที่ใช้นะครับ เข้า indicator ใดก็แนะนำออกตาม indicator นั้นเข้า time frame ใดก็แนะนำออกตาม time frame นั้นนะครับการเข้าออกตาม indicator อาจจะไม่ได้ทำให้ท่าน นะครับ ได้กำไร ทุกครั้งเยอะๆนะครับแต่ จะทำให้ท่านไม่ขาดทุนหนัก และ ยังรักษาเงินต้นเพื่อจะมาตั้งต้นใหม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง นะครับ ผมแล้วพบกันใหม่ครับฝึกซ้อมไปด้วยกันเก่งไปด้วยกันนะครับผม ครับ สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ